ชื่อนายจิระเจตน์ สุอนันตภูมินะครับ เลขที่นักศึกษา หนึ่งหนึ่งหกห้าหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์หกสี่สามสอง ครับ จะมาทำข้อสอบ Final วิชา Database ข้อที่ สี่ นะครับ โจทย์ก็บอกว่าให้แสดงรายชื่อ type วิดีโอนะครับ ที่มีคนจำนวนที่มีจำนวนครั้งในการเช่ามากที่สุด แล้วก็จำนวนครั้งในการเช่าน้อยที่สุดนะครับ ครับเราก็จะมาดูที่วิดีโอนะครับ ตรง Data นะครับนี่ครับ type ก็มี สี่ type นะครับ เราต้องการดูว่า type ไหนมีจำนวนครั้งในการเช่ามากที่สุด เราก็จะไปอ้างอิงถึง rental นะครับ ดูจำนวนครั้งนะครับ ในการเช่า ใช้คำสั่ง select ครับ ตัวแรกจะให้ชื่อว่า วี หนึ่ง นะครับ วี หนึ่ง type นะครับ P E เราต้องการดู type นะครับ และตอนออกมาให้ชื่อว่า most popular นะครับ ตัวสองให้ชื่อว่า วี สอง ครับ โอ้ใช่ใช่แล้วก็ as นะครับ ออกมาตัวเป็นตัว list นะครับ S T popular from ตัวแรกชื่อ วี หนึ่ง ตัวสองชื่อ วี สอง นะครับ วี หนึ่ง วี สอง แล้วจากนั้นคำสั่ง where ครับทำตัวแรกก่อนนะครับ ตัว ตัวไทยที่ได้ความรับความในการเช่ามากครั้งที่สุดนะครับ วี หนึ่ง video dot video นำนะครับ in select from select อ่าแล้วก็อ้างอิงไปถึงตาราง rental นะครับ ตัวใช้ตัว R นะครับ ย่อมาจาก rental มันให้ย่อจาก rental นะ rental ไม่ชื่อว่า R นะครับ โอ้ number แล้วก็ from นะครับ rental ที่ชื่อว่า R ทำการ join กันนะครับ v หนึ่ง on v หนึ่ง dot v หนึ่ง video num นะครับ ให้เท่ากับกับ r dot video number นะครับ r dot video number นี่ครับ แล้วทำการ group by ครับ ตกตัวอยู่ group by r dot video number ครับ จากนั้นทำการ order by ครับ ทำการนับครั้งครับคำสั่งเขา ตัว video number ตัว r ครับ ตัว rental ก็ video number ใช้คำสั่ง desc ครับดูจำนวนครั้งที่มากที่สุดครับ แล้วเราจะเอามาแค่ row แรกตัวเดียวครับคำสั่ง where row num เท่ากับหนึ่ง แล้วก็เรามาทำตัว less popular นะครับ ตัว วี สอง นะครับ ก็ทำเหมือนกับตัวแรกเลยครับ แต่จะแตกต่างกันตรง or or order by ครับนะครับสองคือ วี สอง dot video num in select from from ครับ แล้วก็ r dot video number แล้วก็ from มาจาก rental ที่ชื่อว่า r ครับ ทำการ join on video วี หนึ่ง num นะครับ หนึ่ง dot Num เท่ากับ r dot vo number นะครับทำเหมือนตัวข้างต้นเลยครับ number ทำการ group by by กับ r dot vo number แล้วก็ทำการ order by นะครับตัวนี้จะแตกต่างจากข้างบนนะครับ จะหาตัวที่น้อยสุดนะครับ หาตัวที่มากสุดไปแล้ว นับครั้ง ของของ r dot ของ rental o number ใช้เป็นตัว A S C นะ ก็เหมือนเดิมครับ จะเอาแค่ row แรก row เดียว ใช้คำสั่ง where row num เท่ากับหนึ่งครับ ลองรันดู นี่นะครับ ตัว most popular ที่ได้ความนิยมมากสุดนะครับ เช่าจำนวนครั้งมากสุดคือดราม่าแล้วก็จำนวนครั้งในการเช่าน้อยสุดก็คือ horror ครับ ขอบคุณครับ